สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ผมก็มาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งนะครับกับสาระดีๆที่ผมไปสืบค้นนะครับแล้วนำมาสรุปนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้มักจะเกิดขึ้นกับหลายๆท่านหลายๆคนนะครับ แล้วหลายคนเนี่ยต้องการทางออกวิธีการแก้ปัญหานะครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ก็คือเรื่องของการลืม มีหลายคนทีเดียวใช่ไหมครับที่หลงหลงลืมลืมบางครั้งทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมาได้ เช่น นัดกับลูกค้าไว้แล้วลืมไม่ได้ไปตามนัด ทำให้เกิดความเสียหายธุรกิจ มีปัญหา บางคน นัดกับผู้หลักผู้ใหญ่ไว้แล้วลืม ก็เกิดปัญหาอีกบางคนลืมโทรศัพท์ไว้บ้านขณะที่ตัวเองไปถึงที่ทำงานแล้ว ก็มีปัญหาอีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการลืมนั้นผมเชื่อว่าเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ ก่อนที่จะมาพูดถึงวิธีการแก้ปัญหานะครับเราต้องมารู้สาเหตุก่อนว่าทำไมเราถึงหลงหลงลืมลืมกันได้ สาเหตุแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือการที่คุณพักผ่อนน้อยครับ การพักผ่อนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ แล้วทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาได้ จริงๆแล้วร่างกายของคนเราเนี่ยนะครับต้องการที่จะนอนหรือพักผ่อนประมาณ 7-8 ชั่วโมงต่อวัน ต้องพิจารณาดูตัวคุณเองด้วยนะครับว่าทุกวันนี้คุณนอนกี่ชั่วโมง บางคนนั้นนอน 4-5 ชั่วโมงบางคนนอนน้อยกว่านั้นอีกใช่ไหมครับ มันจึงเกิดปัญหาทำให้คุณหลงหลงลืมลืมได้ สาเหตุที่2ครับ การที่คุณเหนื่อยล้าเกินไป บางคนออกกำลังกายหนักบางคน ทำงานหนักเกินไปครับจนสมองล้าทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับ จึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่คุณจะต้องดูแลอย่าให้ร่างกายหรือสมองของคุณเหนื่อยล้าเกินไปนะครับในแต่ละวัน สาเหตุที่3ครับก็คือการที่คุณยุ่งเครียดทำงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน บางคนนั้นรับผิดชอบงาน หลายงานพร้อมๆกันทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะแยะไปหมดในเวลาเดียวกัน มันก็มีโอกาสที่จะหลงลืมงานบางสิ่งบางอย่างได้นะครับแล้วทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ง่ายทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น คุณเองก็ต้องบริหารจัดการตัวเองนะครับ 4นะครับก็คือ การที่เรา ดื่มของมึนเมามากเกินไปเพราะของมึนเมานั้นนะครับเวลาคุณดื่มมากเกินเนี่ยมันก็จะไปทำลายระบบประสาทบางส่วนนะครับสมองของเราบางส่วนนั้นจะมีปัญหาได้นะครับ ถ้าคุณดื่มของมึนเมามากเกินไปนะครับหรือดื่มบ่อยจนเกินไป สาเหตุที่ 5 ก็คือการเจ็บป่วยครับ การเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น โรคซึมเศร้า โรคไขมันในเลือดมากเกินไป โรคความดัน โรคเบาหวาน ตัวโรคเหล่านี้แหละครับ ที่จะทำให้คุณหลงหลงลืมลืมได้นะครับ เพราะมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ กับสมองของเราได้ง่ายนะครับ 6 ก็คือการที่คุณกินยาบางชนิดครับ กินยาบางประเภทเนี่ย คุณสังเกตดูได้ถ้าใครกินยาพวกนี้อยู่นะครับ เช่นยาระงับประสาท ยาลดไขมัน ยารักษาโรคหัวใจนะครับ ยาเหล่านี้แหละครับที่จะทำให้คุณรู้สึกเบลอ รู้สึกไม่สดชื่นนะครับ แล้วร่างกายต้องการพักผ่อนนะครับทำให้คุณเนี่ยหลงหลงลืมลืมได้ง่าย สาเหตุที่ 7 ครับ เป็นเพราะอายุ การเปลี่ยนแปลงของอายุนั้น เช่นกำลังย่างเข้าสู่วัยชรา กำลังย่างเข้าสู่การที่มีอายุมากนะครับ มันก็จะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายของเราเนี่ยมันถดถอย มันค่อยๆเสื่อมลงครับทำให้โอกาสหลงหลงลืมลืมนั้นจะมีสูงขึ้นนะครับ ตอนนี้คุณลองวิเคราะห์ตัวคุณเองสิครับ ว่าการที่คุณหลงหลงลืมลืมนั้นเป็นเพราะสาเหตุใดสาเหตุที่ผมยกมานั้นเป็นแค่ตัวอย่างนะครับ บางคนนั้นอาจจะมีสาเหตุพิเศษที่นอกเหนือจากนี้ก็เป็นไปได้อีกนะครับ เช่นอุบัติเหตุนะครับ แล้วทำให้สมองของคุณถูกการกระทบกระเทือนนะครับ เกิดความเสียหายในบางส่วนก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้สาเหตุ เมื่อรู้สาเหตุแล้วจึงจะมาดูวิธีการแก้ปัญหานะครับสำหรับการแก้ปัญหาของการหลงหลงลืมลืมนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ เช่นหนึ่งคุณก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ถ้าท่านใดรู้ว่าคุณนอนไม่พอนะครับ นอนน้อย นอนแล้วไม่ครบ 7-8 ชั่วโมงนะครับ คุณก็ต้องพยายามที่จะพักผ่อนให้เพียงพอสำหรับบางคนนั้นอาจจะมีปัญหานอนไม่หลับ ถ้าท่านใดนอนไม่หลับนะครับ คุณลองไปดูคลิปที่ผมทำผ่านมานะครับ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการนอนให้หลับปุ๋ยอยู่นะครับ มันก็จะเกิดประโยชน์กับตัวคุณเองนะครับ และมันจะส่งผลดีกับตัวคุณด้วยนะครับ วิธีการแก้วิธีที่ 2 ก็คือ ใช้อุปกรณ์ช่วยจำนะครับสำหรับอุปกรณ์ช่วยจำนั้นเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะมากมายเลยครับ เช่น บันทึกให้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยแจ้งเตือน เพราะตอนนี้คนไทยผมเชื่อว่ามากกว่า 90% ใช้โทรศัพท์มือถือติดตัวอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากลัวว่าเราจะลืมอะไร เราก็ตั้งค่าในโทรศัพท์ให้เตือนเราได้นะครับ ซึ่งมันไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ถ้าท่านใดที่ตั้งค่าเตือนความจำในโทรศัพท์ไม่เป็น คุณก็เข้าไปดูคลิปต่างๆ จะมีใน YouTube นะครับ อยู่ค่อนข้างเยอะยูทูบเบอร์ได้ทำเอาไว้เยอะทีเดียวนะครับสำหรับการตั้งค่าความจำในโทรศัพท์นะครับ หรือไม่บางคนก็อาจจะทำเป็นตารางในการนัดตารางในการทำงานของแต่ละวันนะครับ มันก็จะช่วยคุณได้เยอะนะครับ บางคนก็พกเป็นสมุดโน้ตเล็กๆติดตัวนะครับ ทีนี้นะครับบางคนนั้นอาจจะบอกว่ากลัวลืมสมุดโน้ตเอาไว้ที่อื่นอีกไหนๆก็ลืมแล้ว ถ้าอย่างนั้นง่ายสุดคุณก็ใช้บันทึกในโทรศัพท์มือถือนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยตอนนี้ผมเชื่อว่าคนจะลืมน้อยแล้ว เนื่องจากว่ามันเป็นทุกอย่างของตัวคุณเองนะครับ เป็นอะไรบ้างล่ะ เป็นธนาคารเคลื่อนที่ เป็นกระเป๋าตังค์ เป็นแหล่งข้อมูล เป็นประวัติของตัวคุณเองด้วย เพราะบันทึกประวัติอะไรต่างๆไว้ในนั้น เป็นแหล่งคลายเครียด เป็นแหล่งหาความรู้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใช้โทรศัพท์เตือนความจำถ้าไม่อยากจะพกสมุดโน้ตนะครับ 3 ก็คือคุณต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครับ แล้วเอาอาหารที่บำรุงสมองมารับประทานด้วย อาหารที่บำรุงสมองนั้นมีอยู่หลายอย่างทีเดียวนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นน้ำมันตับปลา ใบแปะก๊วยนะครับ หรือพวกวิตามินต่างๆนะครับสำหรับวิตามินบางคนอาจจะบอกว่ากลัวจำชื่อวิตามินไม่ได้ คุณก็ทานวิตามินรวมเลยครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับส่วนอื่นด้วยนะครับ ถ้าผมเอ่ยชื่อวิตามินเดี๋ยวหลายคนก็จะหลงลืมอีกจะจำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ง่ายสุดคุณกินวิตามินรวมนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณทั่วทั้งระบบทั่วทั้งร่างกาย และวิตามินรวมตอนนี้มีขายเยอะแยะหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับ แล้วราคาไม่ได้สูงมาก ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถซื้อกินได้ครับ 4 นะครับ คุณจะต้องมีการเรียงลำดับวางแผนการทำกิจกรรมและการทำงานต่างๆนะครับ วางแผนดีๆครับว่าแต่ละวันเนี่ยคุณต้องทำอะไรบ้างทำตอนไหนอย่างไร แล้วคุณก็เอาตารางนั้นนะครับ เอาแผนนั้นติดตัวไว้นะครับ พอคุณทำเสร็จเรื่องที่1คุณก็ดึงขึ้นมาดูอีกว่าเรื่องที่2คืออะไรนะครับ แล้วทำอย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณวางแผนดีๆ แล้วใช้โทรศัพท์มือถือมาช่วยในการเตือน มันก็จะเกิดประโยชน์กับตัวคุณมากทีเดียวนะครับ แล้วตอนนี้หลายคนนะครับ ไม่พกเลขาติดตัวแล้ว เพราะโทรศัพท์มือถือนั้นทำหน้าที่เหมือนเลขาด้วยนะครับ ทั้งจดบันทึก ทั้งใช้ในการแปลต่างๆ ใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ 5 ก็คือ การทำงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่ทำทีละอย่างครับ อย่าทำหลายอย่างพร้อมๆกัน อย่างที่ผมนำเรียนว่าถ้าคุณทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ยคุณจะเหนื่อยล้า และบางทีมีโอกาสผิดพลาด มีโอกาสหลงๆลืมๆได้ง่าย แต่ถ้าคุณเรียงลำดับงานดีๆ แล้วค่อยๆทำทีละอย่างเนี่ย โอกาสที่จะหลงๆลืมๆมันจะมีน้อยครับ โอกาสที่จะผิดพลาดมันจะน้อยลง แล้วจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ 6 ก็คือออกกำลังกาย และผ่อนคลายครับ หลายๆคนทีเดียว ที่บอกว่าตัวเองไม่มีเวลาในการออกกำลังกาย การออกกำลังกายไม่ได้จำเป็นต้องใส่ชุดกีฬาเสมอไป ไม่จำเป็นต้องไปสระน้ำไม่จำเป็นต้องซื้ออุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะครับ การออกกำลังกายนั้นง่ายสุดก็คือการเดิน ในแต่ละวันเนี่ยถึงแม้คุณจะอยู่ในห้องทำงานเล็กๆคุณก็สามารถเดินวนกลับไปกลับมาได้นะครับ เดินคุณจะใช้วิธีการจับเวลาก็ได้หรือจะนับก้าวก็ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมพูดถึงโทรศัพท์มือถือเพราะทุกคนน่าจะมีอยู่นะครับคุณตั้งค่าในโทรศัพท์มือถือได้เลยวันละกี่ก้าวนะครับ เช่น วันละ 15,000 ก้าวเหมือนของผมเนี่ยนะครับ 15,000 ก้าวต่อวัน ทั้งวันเนี่ยผมรวมหมดนะครับ เดินในการทำงานเดินไปยังอาคาร ที่นู่นที่นี่ที่นั่นติดต่องานประสานงานแล้วถ้าไม่ครบตอนเย็นผมเดินเพิ่มให้ครบ 15,000 ก้าวอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าของท่านผู้ฟังท่านใดเวลาไม่พอคุณก็ไม่จำเป็นต้องเท่าผมนะครับ คนโดยปกติโดยทั่วไปเนี่ยจะเดินวันละประมาณ 6,000 ก้าว เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะได้ออกกำลังกายไม่มีเวลาก็ให้ครบ 6,000 เอาไว้ก็จะเกิดประโยชน์กับตัวคุณเองหรือคุณจะนับค่าพลังงานที่ใช้ไปก็ได้นะครับ 7 ก็คืองดดื่มสุรา งดดื่มของมึนเมาสุรายาดองอย่าดื่มเลยครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่างที่ผมนำเรียนว่ามันมีโทษนะครับค่อนข้างมากถึงแม้มันจะมีประโยชน์อยู่บ้างเช่นบางคนความดันต่ำ บางทีอาจจะต้องดื่มเข้าไปบ้างนะครับเพื่อกระตุ้นแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณดื่มบ่อยดื่มมากมันอันตรายต่อตัวคุณด้วยนะครับทั้งสุขภาพที่จะแย่ลง และบางคนเสี่ยงกับการเป็นโรคต่างๆหรือเสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ นอกจากนั้นบางคนนั้นก็เสี่ยงที่จะมีปัญหากับครอบครัวหรือมีปัญหา ในการที่เราครองสติไม่ได้นะครับมีปัญหาการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นได้ง่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหลีกได้ให้หลีกนะครับ และข้อ 8 เป็นข้อที่สำคัญมากอีกข้อหนึ่งก็คือคุณทำอะไรต้องทำอย่างมีสตินะครับอย่ารีบร้อนทำอย่าเร่งรีบทำมากเกินไปเพราะการที่เราเร่งรีบนะครับมันจะเกิดความผิดพลาดได้ง่ายมากนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วลองเอาไปคิดเอาไปวิเคราะห์ แล้ว ทดลองแก้ปัญหาของคุณดูนะครับผมเชื่อว่าคลิปนี้มันจะมีประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปของผมมีประโยชน์อย่าลืมนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยเผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ